ทางจีนเองก็ชวนทางการไทยนั้นไปร่วมงานที่ประเทศจีนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการจัดงานความสัมพันธ์ไทยจีนอยู่ในประเทศไทยด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะไปดูสินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าชั้นนำนำมาจากประเทศจีนเขามีการมาจัดแสดง ซึ่งไทยและจีนเนี่ยร่วมการจัดแสดงสินค้าชั้นนำฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยประชาชนเองก็ให้ความสนใจค่ะไปเลือกสินค้ากันอย่างคึกคักทีเดียวโดยบรรยากาศงาน สองพันสิบห้า Chaina ASEAN Expo Thai Exhibition ที่ศูนย์การแสดงสินค้าไบเทคบางนา มีการประชาสัมพันธ์นะคะทำให้ประชาชนทั้งคนไทยค่ะ แล้วก็คนจีนรวมถึงต่างชาติ ไปดูสินค้าชั้นนำต่างๆนะคะที่นำเข้ามาจากประเทศจีน มาจัดแสดงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งทอเสื้อผ้าสารเคมีอาหารผลิตภัณฑ์นำมาจำหน่ายค่ะตั้งแต่เมื่อวันที่ สอง เมษายนก็คือเมื่อวานนี้จัดไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายน ทั้งนี้ในงานนี้นะคะถือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และส่งเสริมด้านการค้าการลงทุนระหว่างอาเซียน อย่างไรก็ตามค่ะจะมีการขยายการจัดแสดงสินค้าไปยังประเทศอื่นๆ ในสมาชิกอาเซียนด้วยเพื่อเป็นการสร้างเส้นทางทางเศรษฐกิจจีนและอาเซียนนอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการความสัมพันธ์ไทยจีน เพื่อเป็นการเผยแพร่ความสัมพันธ์ให้คนไทยและคนจีนได้รับทราบความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน